ประกอบด้วยเนาะ อันนี้ที่เราประกาศตามหา ตอนเย็นเลยนะคะทุกคน
ไปเลย นี่ โอ้ กะจะรดน้ำต้นไม้สักหน่อย
เลขอะไร อันนี้เป็นพิธีเซ่นไหว้นะคะ ก็ ประกอบด้วยเนาะ อันนี้ที่เราประกาศตามหา อันนี้คือมัน มีมันมีเผือก แล้วอันนี้คือมันอะไรนะ มันสาคูค่ะทุกคนเป็นมันโบราณเนาะ อีกอันนึงมันโบราณก็จะเป็นมันเทียน แต่ว่า เราหาซื้อไม่ได้ค่ะทุกคน หาซื้อหลายวันไม่ได้ เราเพิ่งนึกได้ว่า อ๋อ ด่านชายแดนปิด ปกติมันเทียน บ้านเราไม่ค่อยมีก็จะนำเข้าเนาะส่วนใหญ่ อันนี้ของโบราณอีกชนิดหนึ่งทุกคน อันนี้ก็จะเป็น จะใช้ตลอดเนาะที่นี่ก็จะเป็นสมอกับ อันนี้อะไรมะขามป้อม นี่นะคะ ข้าวต้มขนมนมเนยต่างๆเนาะ
ขาดข้าวเมา
ข้าวเมา ข้าวเมาข้าวเมา ข้าวเมา
ข้าวเมา
<laughs> ขาดข้าวเมา ของโบราณขาดข้าวเม่าอ่ะทุกคนอีกอันหนึ่งก็ผลไม้ต่างๆนะคะ ดอกไม้ธูปเทียน ที่ขาดไม่ได้อีกอันหนึ่งก็จะเป็น หมากพลู ตอนนี้ซื้อเอานั้นนี่อันละ20 บาทเลยนะหมากพลูน่ะ เพราะว่าเราทำไม่ได้อุปกรณ์เราไม่พอก็ซื้อสำเร็จรูปเลย ไก่ ก็ลูกหลานก็เอามาแจมแจมกันนะคะใครมีอะไรก็เอามาผสมกันแจมกัน รวบรวมร่วมด้วยช่วยกัน ปีละครั้งในการเซ่นไหว้บูชาบรรพบุรุษเดี๋ยวตอน เราก็จะไหว้แบบนี้จนถึงค่ำแล้วพอตอนค่ำเราก็จะมีเปลี่ยนอาหารไหว้ด้วยนะคะเปลี่ยนกับข้าว เช้าก็จะเป็นข้าวเปล่า2แล้วก็กับข้าว อย่างที่เราเห็นนะคะ ข้าวปลาอาหารเนาะ ก็ตอนเย็นก็จะทำกับข้าวมาเปลี่ยนข้าว แล้วก็จะเป็นเปลี่ยน มีเสื้อผ้าเตรียมให้ปู่ย่าตายายใส่ไปวัดอะไรอย่างเงี้ย มีหลายอย่างเนาะ ก็เดี๋ยว เราถ่ายบรรยากาศช่วงค่ำให้ดูอีกที ตอนนี้เราจะ ไหว้ไปจนถึงตอนเย็นเลยนะคะทุกคน เรามาเก็บใบอันนี้นะคะ น่าจะเป็นใบส้มโมงค่ะทุกคน เก็บไป ต้ม กระดูกหมูใส่ อะไรนะ ใส่ ยอดหวายค่ะ อยู่สูงจัง โอ้ย ทุกคนคะแม่ปูมานานนะ แล้วก็ว่าจะเตรียมรดน้ำต้นไม้ ปรากฏมาเจอสิ่งนี้ค่ะทุกคน มันคือแมงกวางไหม เขาเรียกอะไรไม่รู้อะ แต่ดูสิเขามารุมกินฝรั่งแม่ปูนะ4ตัวค่ะทุกคน มีตัวผู้2ตัว ตัวเมีย1ตัว ตัวผู้เขาก็จะเป็นตัวที่แบบเนี่ย ที่มีเขา มีเขานี่คือตัวผู้นะทุกคน มี4ตัวค่ะ หูย ตื่นเต้น ตื่นเต้น ไม่เคยเห็นน่ะ แม่ปุ๊เคยปีนเก็บตามต้นไม้สมัยเด็กนะ แต่ว่าไม่เคยเห็นเขามากินผลไม้แบบเนี้ย นี่ กินใหญ่เลย นี่ โอ้ กะจะรดน้ำต้นไม้สักหน่อย มาแอบกินฝรั่งเขา ฝรั่งก็ ปีนี้ห่อไม่ดี แมงกินเต็ม นี่อีกทุกคน นี่ นี่อีก นี่มากินตัวเดียว หนึ่งตัวดำๆเห็นไหม เห็นไหมคะ ตัวดำๆอีกหนึ่งตัว เน่า มีแต่เน่าปีนี้ อุ้ย อุ้ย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  อุ้ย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  ติดฝักธรรมชาติหนึ่ง เชิญชมแม่ปูติดฝักธรรมชาติค่ะทุกคน เชิญชมยักษ์ดำ นี่ ตรงกันแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวรดน้ำต้นไม้หน่อยวันนี้ไม่ค่อยว่างนะคะ เพราะว่าเราต้องเส้น เยตาโดนตาก็คือแซนโดนตาเขมรนะคะเขมรสุรินทร์ศรีสะเกษบุรีรัมย์ทำพร้อมกันวันนี้ เดี๋ยวเราจะรีบรดน้ำต้นไม้แล้วก็จะไปแซนโดนตาต่อนะคะ ลงหม้อแล้วทุกคนก่อนลงหม้อลืมถ่าย อันนี้ต้มกระดูกหมูใส่ยอดหวายนะคะ เตรียมไปใส่บาตรพรุ่งนี้ ต้องต้มวันนี้จะได้เปื่อยๆเย็นแล้วเราเปลี่ยนอาหารเปลี่ยนข้าวนะทุกคน เปลี่ยนข้าวใหม่แล้วก็แกง ต้มกระดูกหมูยอดหวายจ้า
ตรา
เลขอะไรอ่ะ เลขอะไร และอีกหนึ่งพิธีนะทุกคนก็จะนึ่งข้าวเพื่อทำข้าวบายเบนนะคะ
นี่
ตู้สั้นได้โต
นี่เราก็จะจัด ของไปวัด
ท้องกับเราไปเลี้ยงไป เอา
นี่
ไม่ต้อง
ลูกหลานก็มาช่วยกันปั้นข้าวบายเบน อันไหนบายบายดีๆ
บ๊ายบายป้าปูสิ
บายบาย ดิ ลูกหลานน่ารัก
ครีเอเตอร์ รอผู้ให้การสนับสนุน
นี่
ต้องไม่จิ้มน้ำหน่อยเหรอ สองนิ้วก็ได้จิ้มน้ำไอ้ตรงปั้นไหม
เราจะมาคั่วงานะคะทุกคน งานี้ก็คือคั่วแล้วก็ไปโรยข้าวใบเบนที่ทำเมื่อกี้นะคะ คั่วงา งานี้เราจะเอาไปบุบๆให้พอแหลกแล้วก็จะไป โรยที่ข้าวเหนียวที่เราปั้นสักครู่นี้นะคะ ข้าวเหนียวเขาเรียกบายเบน บายเบนก็เป็น ข้าวปั้น ข้าวเหนียวปั้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไป เอาไป ให้หลวงพ่อสวดทำพิธีพรุ่งนี้เช้ามืดนะคะ แล้วหลังจากสวดทำพิธีก็ พระท่านก็จะฉัน แล้วเราก็เอามา ทานเป็นสิริมงคลนะคะ แล้วก็ที่เหลือก็จะไปหว่าน ที่ทุ่งนา ทุ่งนารอบบ้านเป็นสิริมงคลกับบ้าน แล้วก็ที่ทุ่งนาเพื่อให้ข้าวงาม ข้าวแบบสวยเหมือนกับพืชพันธุ์ธัญญาหารอุดมสมบูรณ์เนาะ ก็เป็นหลายอย่างนะคะ กุศโลบาย อย่างให้ลูกหลานช่วยกันปั้นนี่ก็คือปั้นแบบเพื่อให้เกิดความสามัคคีความ ความยังไงอะกตัญญูรู้คุณเนาะคิดถึงคุณบิดามารดาแล้วก็เกิดความสามัคคีแหละเนาะทุกคนตัวหลัก โอ้กุศโลบายข้าวบายเบนเนี่ยหลายอย่างมากเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคน ทุกคนบุบให้แตก จริงๆจะตำในครกก็ได้นะ แต่แม่ปูเอาบุบแบบนี้เลยแล้วกัน มักง่ายไม่ใช่ <laughs> ถ่ายตอนโรยอ่ะ อะไรครับ ยังไม่หมดอายุ นี่มีธงด้วย อันนี้โรยงาเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตีสี่ก็ตีสามกว่าเกือบตีสี่ก็เอาไปวัด ซึ่งเราไม่ได้ไป
มิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจารา